ซึ่งขิงดำเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงกว่าขิงทั่วไปประมาณ ห้า เท่า รสชาติเผ็ดร้อนเนี่ยมากกว่าขิงธรรมดาอีก สาม เท่า สวัสดีค่ะ แม่แม่วันนี้ครูก้อยจะแนะนำนะคะ การดื่มขิงนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะ วันนี้จะทดสอบให้ดูค่ะ ระหว่างตัวนี้ขิงดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นขิงขาวทั่วไปนะคะ ในท้องตลาดนะครูก้อยแนะนำแม่ๆว่าดื่มขิงดำนะคะ ก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าขิงธรรมดาเนี่ยห้าเท่านะคะ รวมถึงความเผ็ดร้อนเนี่ยสูงกว่าขิงธรรมดาประมาณ สาม เท่าอ่ะเดี๋ยวครูก้อยชงให้ดูนะคะ คือขิงเนี่ยนะคะมันมีสรรพคุณนะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ เรารู้จักเรื่องของขิงมากันยาวนานอยู่แล้วนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงนะคะ นั่นก็คือสารจินเจอรอลนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยเนี่ยรองรับเลยว่าสารจินเจอรอลหรือสารต้านอนุมูลอิสระในขิงเนี่ยนะคะ มันสามารถต้านเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดความเสื่อมถอยของเซลล์นะคะ ลดการอักเสบของเซลล์นะคะ โดยเฉพาะแม่ๆที่บำรุงไข่เนี่ย ครูก็แนะนำเลยนะคะว่าน้ำขิงนะก็เป็นอีกหนึ่งอาหารนะคะ ที่เราจะทานเพื่อเสริมสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้คือขิงดำนะคะ เดี๋ยวครูก้อยจะให้ดูนะคะ อันนี้คือขิงขาวทั่วไปนะ เราต้านอนุมูลอิสระไข่เราก็สวยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ blood flow นะคะ ในช่วงเตรียมผนังมดลูกเนี่ยก็ดื่มบ่อยๆ ดื่มถี่ๆเลยนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนดีมดลูกอุ่นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยต่างๆนะคะ ลดน้ำตาลลดคอเลสเตอรอล อ่ะ อันนี้ขิงดำเดี๋ยวจะให้ดู อ่า อันนี้ขิงดำนะคะ แม่ๆดูขิงดำนะคะ นี่เป็นขิงสดนะคะ เป็นขิงสดสังเกตเลยค่ะ มันจะมีความหนัก มันจะตกเองเลยตามธรรมชาติตัวนี้นะคะ อ่า ต่อไปตัวนี้เป็นขิงขาวทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ อ่า คราวนี้ครูก้อยชงให้ดูนะคะ ขิงดำเนี่ยสีจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ขิงทั่วไป ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ตัวนี้เป็นก้อนหน่อยนะคะ เพราะมันจะไม่หนัก อ่า ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ดราย ส่วนตัวนี้คือขิงสดเลยนะ ที่ทำมาเป็นบดผงนะคะ ขิงดำตัวนี้ค่ะ อายุการตัดของมันเนี่ยนะคะ คือจะต้องใช้ขิงที่มีอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน เป็นขิงแก่จริงๆ เพราะว่าถ้าขิงแก่เนี่ยมันก็จะมีสารจินเจอรอลหรือสารต้านอนุมูลอิสระในขิงเนี่ยสูงมากๆ ซึ่งขิงดำเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยสูงกว่าขิงทั่วไปเนี่ยประมาณ ห้า เท่า รสชาติเผ็ดร้อนเนี่ยมากกว่าขิงธรรมดาอีก สาม เท่า เพราะฉะนั้นถ้ากินแล้วเนี่ยคือกินให้มันถึงแบบถึงของไปเลยนี่ค่ะ แม่ๆจะเห็นชัดเลย นอกจากนี้นะคะ ขิงยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อราแบคทีเรีย ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค คนที่เป็นตกขาวมากๆเลยนะคะ ให้ดื่มขิงทุกวันเลยนะคะ ก็จะช่วยลดเรื่องของภาวะตกขาวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภาวะปวดประจำเดือน ขิงก็ช่วยได้อย่างดีเลยค่ะ หรือคนที่เป็นไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับมีความเครียดแนะนำดื่มน้ำขิงก่อนนอนทุกคืนนะคะ ก็จะหลับสบายนะ วิธีการดื่มของครูก้อยนะ ครูก้อยจะทานขิงดำนะคะ เพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระเยอะกว่านะคะ เผ็ดร้อนมากกว่านะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนดีมดลูกอุ่นนะ ครูก้อยจะชอบผสมกับน้ำผึ้งชันโรงแท้นะคะ ตัวนี้เป็นเกสรดอกไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด มีงานวิจัยชัดเจนเลยค่ะ ว่ามีกรดฟีนอลิกนะคะ และก็สารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเพิ่มโปรไบโอติกนะคะ ให้กับ ร่างกายให้กับลำไส้และมดลูกนะ ครูก้อยก็จะเติม นี่ค่ะ ลงไปด้วยแบบเนี้ย แล้วก็ดื่มทุกคืน ทุกคืน ทุกคืน วันละแก้ว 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 ช่วงกระตุ้นไข่นะคะ พอช่วงเตรียมผนังมดลูกนะคะ ครูก้อยจะดื่มวันละสองแก้ว เพราะว่าต้องการให้เลือดไหลเวียนดี blood flow ลดการอักเสบนะคะ ตัวอ่อนก็จะได้ฝังตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ คนท้องนะสามารถทานจิบๆแก้อาการแพ้ท้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูก้อยแนะนำเลยค่ะ ขิงดำนะคะ แม่ต้องมีติดบ้านนะตัวนี้นะ หนึ่งถุงเนี่ยนะ สองร้อยกรัม หนักมากนะแม่ หนักมากนะ กินได้นานมากเลย กินได้เป็นสามเดือนนะคะ เพราะว่าเวลาเราชงทีเนี่ย ชงหนึ่งช้อนนะ หนึ่งช้อนพูนๆเหมือนที่ครูก้อยชงเนี่ย แม่สามารถเติมน้ำได้เยอะกว่านี้มากๆนะ อันนี้คือครูก้อย hardcore ไง เป็นคนที่ชอบกินอะไรที่เผ็ดร้อน แต่จริงๆแล้วเนี่ย แม่ๆสามารถเติมน้ำนะคะ ได้เยอะขนาดขวดนี้เลยนะคะ ขนาดขวดนี้เลยนะ แล้วก็เติมผงขิงเข้าไป หนึ่งช้อนชา แล้วก็ดื่มระหว่างวันก็ได้นะ แต่ถ้าเราดื่มน้ำประมาณนี้อาจจะใช้ผงขิงแค่ประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนแบบไม่ต้องพูน อ่า นะ เทียบกันให้ดูอีกครั้งนะคะ ขิงดำกับขิงขาว อ่า อย่าลืมไปทานน้ำขิงกันทุกคืนก่อนนอนด้วยนะคะ หลับสบายด้วยค่ะ